อิเคดะรับผิดหวัง ชบาแก้ว อดเข้าชิงศึกอาเซียน ชี้ เวียดนาม เมียนมา แกร่งจริง ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของฟูโตชิ อิเคดะ ต้องหยุดเส้นทางไว้ที่รอบรองชนะเลิศ ศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า หลังพลาดเข้ารอบชิงชนะเลิศอย่างน่าเสียดาย กุนซือชาวญี่ปุ่นยอมรับว่า แม้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่ลูกทีมทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะนักเตะดาวรุ่งที่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเจอกับเวียดนามและเมียนมาสองทีมแกร่งของภูมิภาค เราพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับผลการแข่งขัน เวียดนามและเมียนมาต่างเป็นทีมที่แกร่งแกร่ง เกมนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญ และเราต้องพัฒนาต่อไป ฟูโตชิ อิเคดะกล่าว อิเคดะยังฝากถึงแฟนบอลว่า ทีมจะไม่หยุดพัฒนา พร้อมโฟกัสเป้าหมายต่อไปในรายการ ซีเกมส์ที่กำลังจะมาถึง